ซีรีส์เรื่องใหม่ของทางหวังเฮ่อตี้วิถียุทธคนเคาะยามแห่งต้าเฟิงใกล้ออกอากาศแล้วแต่ก็ได้เจอกระแสเชิงลบของทางนักแสดงโดยการอ่านข่าวในครั้งนี้ครับผมผมจะขอบอกว่าคลิปนี้มันจะเป็นคลิปแรกนะคลิปแรกจริงๆที่ผมนะ่ะได้ทำการใส่ความคิดเห็นส่วนตัวลงไปโดยคลิปก่อนหน้านี้ทั้งหมดนะครับผมที่แบบผมอ่านข่าวแล้วอาจจะไม่ถูกใจใครหลายๆคนผมก็จะขอบอกว่าอันนั้นมันเป็นเนื้อหาที่มันเขียนมาในข่าวนะครับผมผมไม่ได้แสดงทัศนคติส่วนตัวลงไปเลยแต่ว่าคลิปนี้มันจะเป็นคลิปแรกที่ผมจะอ่านข่าวด้วยแล้วผมก็จะแสดงทัศนคติส่วนตัวลงไปด้วยนะครับผมเพราะว่าไอ้คลิปนี้มันดูใกล้ตัวผมมากจนเกินไปนะก็คือว่าหวังเฮ่อตี้นะครับผมนักแสดงที่ได้แจ้งเกิดจากละครเรื่องของรักของข้าเขานั้นกลายเป็นหนึ่งในนักแสดงชายยอดนิยมในวงการบันเทิงจีนและล่าสุดแล้วผมเขานั้นกำลังจะมีผลงานใหม่ที่แสดงร่วมกับทางเทียนซีเหวยอย่างทางวิถียุทธคนโคตรยามแห่งต้าเฟิงนั่นเองซึ่งปัจจุบันก็ใกล้ออกอากาศแล้วผมล่าสุดเห็นว่าน่าจะเป็นวันที่ ยี่สิบแปด ธันวาคมนะโดยได้มีผู้คนมาจองชมละครเรื่องนี้กว่า สี่ ล้านคนในแพลตฟอร์ม Tencent Video โดยนอกจากนี้แค่ผม Tencent นั้นได้ทำการจัดเตรียมงานเปิดตัววิถียุทธคนเคาะยามแห่งต้าเฟิงอย่างยิ่งใหญ่ในวันที่ ยี่สิบ ธันวาคมซึ่งจะตรงกับวันเกิดครบรอบ ยี่สิบหก ปีของทางหวังเฮ่อตี้อย่างไรเสียก็ตามครับผมท่ามกลางกระแสตื่นเต้นของทางแฟนๆนั้นทางหวังเฮ่อตี้นั้นกลับเจอเนื้อหาเชิงลบในอัลบั้มเพลงใหม่ของเขาที่ทำร่วมกับทางพักชาและทางหวังชีหมิงโดยเฉพาะในเพลงเรื่องมิ่งนะครับผมซึ่งในเพลงเรื่องมิ่งนั้นมันนั้นได้มีข้อความระบุว่าตัวละครอย่างตงฟางชิงชางและรวมไปถึงทางฉีฉีอันซึ่งฉีฉีอันนะครับผมจะเป็นพระเอกในเรื่องวิถียุทธคนเขายามแห่งต้าเฟิงนะโดยเนื้อเพลงนะครับผมได้บอกประมาณว่าตัวละครอย่างตงฟางชิงชางและทางฉีฉีอันนั้นหาคนแสดงแทนเขาไม่ได้นอกจากจะเป็นตัวเขาเองเท่านั้นซึ่งคำกล่าวหานี้ครับผมก็ได้มองว่ามันเป็นการโอ้อวดจนเกินไปจนทำให้บางคนนั้นไม่พอใจโดยต้องย้อนกลับไปก่อนหน้านี้ครับผมในสมัยที่ทางหวังเฮ่อตี้นั้นกำลังเริ่มเส้นทางนักแสดงอาชีพนั้นเขานั้นได้มีโอกาสในการแสดงเรื่อง เอฟ โฟร์ เมืองจีนนั่นเองซึ่งเขานั้นก็ได้ถูกวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักในเรื่องฝีมือการแสดงจนกระทั่งเขานั้นได้แสดงบทเรื่องตงฟางชิงชางจากเรื่องของรักของข้าทำให้เขานั้นได้รับความนิยมมากขึ้นแต่ในปัจจุบันนั้นผมก็ได้ผ่านมาสองปีแล้วเขานั้นยังไม่มีผลงานเปรี้ยงป้างถึงขนาดเรื่องของรักของข้าเลยและในซีรีส์เรื่องวิถียุทธคนเคาะยาแห่งต้าเฟิงนะครับผมหวังเฮ่อตี้นั้นจะรับบทเป็นทางฉีฉีอันตัวละครเอกของเรื่องนั่นเองซึ่งจะถือว่านี่เป็นครั้งแรกที่เขานั้นรับบทนำแบบเต็มตัวแต่เสียงตอบรับจากตัวอย่างของซีรีส์ผมกลับไม่ดีเท่าที่ควรโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเสียงวิพากษ์วิจารณ์ในการใช้เสียงพูดจริงของเขาและได้มีคนบอกว่าเสียงพูดของเขานั้นดูไม่ชัดเจนประกอบกับเนื้อเรื่องในตอนนี้ครับผมที่มันนั้นยังไม่ชัดเจนโดยอันนี้จริงนะครับผมเรื่องอ่าวิถียุทธคนข้อยาแห่งต้าเฟิงนี่มันเป็นนิยายดัดแปลงนะก็คือดัดแปลงมาจากนิยายแต่ว่าผมเข้าใจว่ามันน่าจะเปลี่ยนแปลงเนื้อเรื่องไปมากพอสมควรนะครับผมเนื่องจากว่าถ้าเป็นนิยายต้นฉบับนี่โอ้โหโดนเซ็นเซอร์แบบยับยับแน่นอนครับผมฉากสิบแปดบวกก็เยอะชิบหายเลยซึ่งก็ไม่รู้ว่าผมว่าทางซีรีส์นี้เนี่ยมันจะดัดแปลงมาเป็นยังไงนะแต่ก็ใช่ว่าทุกคนนะครับผมจะเคยอ่านนวนิยายมานะดังนั้นด้วยเนื้อเรื่องที่ไม่ชัดเจนนี้นั้นทำให้ความคาดหวังของทางผู้ชมนั้นลดน้อยลงและนอกจากนี้นั้นท่าทีที่ดูมั่นใจจนเกินไปของทางหวังเฮ่อตี้ในเพลงของเขานั้นอาจจะทำให้ความนิยมของเขานั้นตกต่ำลงในสายตาบางคนซึ่งอาจจะส่งผลกระทบต่อทางซีรีส์กระแสหลักอย่างทางวิถียุทธของเขายามแห่งต้าเฟิงอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้โดยซีรีส์เรื่องนี้ครับผมทาง Tencent และทีม production นั้นได้ทุ่มเทโปรโมทอย่างหนักได้มีหลายแบรนด์นั้นเข้าร่วมการสนับสนุนส่วนผลตอบรับของทางผู้ชมนั้นจะเป็นอย่างไรต้องคอยจับตามองหลังจากนี้จะเป็นส่วนในความคิดเห็นของผมบ้างนะครับผมโดยความคิดเห็นแรกนะที่ผมรู้สึกก็คือว่าอ่าก็คือว่าวิถียุทธคนเคาะยามแห่งต้าเฟิงนี่มันเป็นนิยายที่ผมชอบมากนะบอกไว้ก่อนและผมนี่ก็มีหนังสือที่เต็มบ้านเลยชนิดที่แบบว่าโอ้โหแฟนพันธุ์แท้แบบสุดๆนะครับผมและผมก็สงสัยอยู่ว่า คนจองดูวิทยุคนขอยามแห่งต้าเฟิ่งนี่ในสี่ล้านคนนี่ที่ได้มาจองดูนี่คือเขามาจองดูเพราะว่าเขาชอบนักแสดงหรือเขามาจองดูเพราะว่ามันเป็นนิยายชื่อดังอันนี้ผมก็สงสัยอยู่นะครับผมแต่โดยส่วนตัวแล้วผมผมมาจองดูเพราะว่ามันนั้นเป็นซีรีส์ดัดแปลงจากนิยายชื่อดังที่ผมชอบนั่นเองนะส่วนนักแสดงนั้นจะเป็นใครผมไม่สนอยู่แล้วครับส่วนที่บอกว่าทางหวังเฮ่อตี้นั้นทำการโอ้อวดตัวเองจนเกินไปที่บอกว่าบทของทางฉีชีอันนะไม่สามารถหาใครมาแสดงแทนเขาได้ซึ่งจะมองว่าโอ้อวดจนเกินไปไหมก็อาจจะใช่นะครับผมแต่ว่าผมยังไม่กล้าวิพากษ์วิจารณ์นะเอาเป็นว่าไว้ซีรีส์ออกฉายก่อนแล้วผมจะมาทำคลิปรีวิวเลยแล้วผมจะดูซิว่าเอ่อบทฉีชีอันนี่หวังเฮ่อตี้เล่นได้ดีดังสมคำที่เขานั้นเคยกล่าวเอาไว้หรือไม่แต่ถ้าเกิดว่าเขาเล่นไม่ดีก็ต้องวิจารณ์ไปตามจริงนะครับผมแต่ว่าต่อให้ดีจะบอกว่านักแสดงมันเล่นไม่ดีแต่ผมดูทรงแล้วบทมันก็น่าจะแปลกๆอยู่นะเพราะว่ามันน่าจะมีการเซ็นเซอร์หรือตัดฉากหลายฉากหรือมีการดัดแปลงเนื้อเรื่องจากนิยายต้นฉบับไปพอสมควรอาจจะโทษแต่นักแสดงก็ไม่ได้นะครับผมเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่ามันห่วยจริงๆนี่ต้องโทษทางทีมงานด้วยนั่นแหละแต่ว่าโดยส่วนตัวไว้ซีรีส์ออกฉายก่อนแล้วผมจะมาพูดคุยกันอีกที